แม่จ๋านี่แม่จะไปไหน
แม่จะไปทำงานแล้ว แม่จะไปทำงานแล้วแม่จะไปทำงานแล้ว
แม่ไม่ไปทำงานได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ไปทำงานไม่ได้นะลูกก็ไม่มีข้าวกินนะไม่มีเงินเอามาซื้อข้าวให้หนูกินนะ
อาจารย์หนูหิวก็จะเจ๊ข้าวให้หนูโอ้ยปวดท้องหนูเป็นโรคกระเพาะ
ปล่อยมันเป็นโรคกระเพาะไปเถอะ <laughs> แม่ก็เอาข้าวไว้ให้ในจานนะลูกกินได้ถึงเย็นเลยนะน้องเบอร์
เวลานอนนะแกจะคอยเกาหัวหนูอะ
ไม่ต้องนอนก็ได้มั้งมารอแม่มาตอนเย็นนู่นน่ะ
แล้วจะเอือหนูปวดเอือใครจะตักกระบะแสหนูอะ
ไม่ต้องตากแล้วก็ขี้ระเบิดไส้อยู่นะตอนเย็นก็ขี้
อ้าวมี่ไม่บุ้งเลย
พูดดังนี้แหละใครเขาก็ขี้ก็ได้นะกระบะสายแก ล้อแม่แกก็ ขี้ระเบิดไส้อยู่นั่นไอ้โบไปแล้วนะมันจะไปแล้วนะน้องเบลอ
แม่ไม่ไปทำงานได้ไหมอยู่กับหนูได้ไหม
ไม่ได้ ลาออกเลยปะล่ะลาออกไปอยู่ก็มึงเนี่ยตักขี้ตักตดเกาหัวเอาข้าวให้กินเนี่ยเอาไหมโบ